ดังนั้น ทางฝ่ายรัฐบาล3ป ท่าน3ปนะครับจะต้องเข้ามาฟังและก็ต้องมาแก้ไขจริงๆแต่ท่าทีที่ผ่านมานั้นไม่มีครับ ไม่มีท่าทีในการที่จะแก้ไขปัญหาใดๆเลย มีท่าทีคือมองนักศึกษาเป็นศัตรูจะเคลื่อนล้มรัฐบาล ปากหนึ่งก็บอกว่า ไม่ทำอะไรแต่อีกส่วนหนึ่งตำรวจไปคุกคามไปจับดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งก็คือไปประกาศพรกฉุกเฉิน ขึ้นปาเป็นเงื่อนไขทั้งที่โรคระบาดโควิด -19 ไม่ได้มีการระบาดประเทศไทยแต่ใช้เป็นเงื่อนไขในการที่ตัดทอนกำลังผู้ที่เห็นต่างผู้ที่คิดมาเคลื่อนไหวในการที่เรียกร้องอนาคตของตัวเองท่านประธานที่เคารพท่าน
เชิญนะครับเชิญ
สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ กับผมนายธีรัจชัย พันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขออนุญาตท่านประธานในการ อภิปรายเกี่ยวกับรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณามติให้รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนและประชาชนสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานที่เคารพครับตัวกับผมเองนั้นได้อ่านรายงานของท่านคณะกรรมาธิการก็มีความรู้สึกเห็นถึงความตั้งใจในข้อจำกัด ในช่วงที่มีข้อจำกัดมาก ข้อจำกัดที่ มีความสำคัญก็คือข้อจำกัดในความเชื่อถือของคณะกรรมาธิการชุดนี้ซึ่งเป็นมีอุปสรรคจากการที่ทางการประชุมในครั้งตั้งกรรมาธิการนั้นมีการคัดค้านว่าไม่ควรตั้งควรที่จะให้รัฐบาลนั้นเป็นผู้รับฟังเอง ทำให้กลุ่มเยาวชนนิสิตนักศึกษา ที่เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวจริงๆแสดงออกจริงๆในการที่จะ ให้รัฐบาลนั้นแก้ไขปัญหาซึ่งจะสร้างอนาคตอันมืดมนให้เขา ตัวจริงไม่ได้มาให้ข้อเท็จจริงมีแต่เยาวชนบางกลุ่มซึ่งอาจจะไม่ใช่คนที่เคลื่อนไหวจริงเข้ามาให้ข้อเท็จจริง ในเนื้อหาของรายงานฉบับนี้ก็มีข้อเสนอแนะหลายอย่างก็หาได้ตามสื่อผมเข้าใจครับว่าเมื่อมีข้อจำกัดในความเชื่อถือคนไม่ความร่วมมือก็จะต้องมีลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่ผมเรียนว่าเหตุใดถึง ไม่มีความร่วมมือก็คือว่า ผู้ที่ก่อเกิดปัญหาจริงๆไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎร ผู้ที่ก่อเกิดปัญหาจริงๆไม่ใช่คณะกรรมการชุดนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่ท่านประธานคณะกรรมาธิการก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับหลายท่านเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดก้าวหน้าอยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีผมเข้าใจและผมเคารพและเชื่อมั่นและชื่นชมกับท่านเหล่านี้ที่เป็นกรรมาธิการ แต่ตัวจริงก็คือตัวรัฐบาลครับ รัฐบาลสืบเนื่องมาจากการรัฐประหาร รัฐบาลสืบเนื่องมาจากการใช้อำนาจในการที่ร่างกฎกติการัฐธรรมนูญ ที่ เอื้อต่อการสืบทอดอำนาจไม่ว่าจะเป็นสว250คน นะที่มา ใช้ในการเลือกตั้งนายกที่มาในการควบคุมการปฏิรูปประเทศที่มาในการกำหนดกฎหมายยุทธศาสตร์ที่ใช้เสียงสว250บวกกับสสอีก126เสียงก็สามารถที่จะคุมกฎหมายออกอะไรก็ได้ชนะเสมอ ที่มาของรัฐบาลที่ มีผู้นำไม่ได้มาจากการเลือกตั้งจากประชาชนนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาหรือเรียกกันว่า3ป.ทั้ง3ท่านนี้เป็นแกนนำที่สำคัญในคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติที่มารัฐประหาร และเป็นการวางกลไกมีการวางกลไกในส่วนขององค์กรอิสระ ไม่ว่ากกต.ปปช.นะครับ และศาลรัฐธรรมนูญที่ใช้กลไกในการที่จัดการพลิกจากตัวเองเป็นฝ่าย ที่มาตั้งพรรคการเมืองและเป็นฝ่ายแพ้การเลือกตั้งเข้ามาสู่การกุมอำนาจมีการยุบพรรคการเมืองเพื่อ ดูดสสเข้าไปในพรรคเพื่อให้ความได้เปรียบและครองอำนาจต่อไป แต่การบริหารประเทศนั้นไม่ได้บริหารประเทศอย่างมีประสิทธิภาพและมีฝีมือและส่งตรงต่อประชาชนอย่างแท้จริงมีปัญหาความอยุติธรรมใน กระบวนการยุติธรรมประเทศไทยที่เสื่อมที่สุดในรอบเป็นร้อยปีที่ผ่านมานั่นเป็นสาเหตุของ นักเรียนนิสิตนักศึกษาถึงออกมา ผมเชื่อว่าเขาต้องการครับ ต้องการที่จะคุยกับตัวจริงมากกว่าตัวแทนสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นคนหนุ่มที่เป็นกรรมการเหล่านี้เขาไม่ต้องการ เหมือนกับว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนให้นักเรียนนั้นไปบอกปัญหาแก่ครูประจำชั้นแต่ผู้อำนวยการไม่ดู เขาคิดอย่างนั้นเขาถึงไม่มาให้ความร่วมมือ ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่จะต้องฟังจริงๆคือรัฐบาล คือพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาจะต้องมาฟังโดยตรง แต่การฟังโดยตรงไม่ใช่ฟังแบบหูทวนลมฟังแล้วผ่านไป การฟังต้องฟังด้วยจิตใจที่จะมีเจตนาที่จะมองเห็นประโยชน์ประเทศชาติเป็นสำคัญ แต่ถ้าเกิดมาฟังแบบหูทวนลมมันไม่ได้ ถ้าฟังแบบเป็นพิธีการก็ไม่ได้เหมือนกับที่เราตั้งกรรมาธิการก็ตามเป็นพิธีการเหมือนกับการถ่วงเวลาซึ่งนักเรียนนิสิตเขาเห็นเหมือนกับตั้งกรรมการศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ตั้งมาเกือบปี ถ้าไม่มีม็อบก็ไม่เสร็จนั่นคือกระบวนการพิธีกรรมในการถ่วงเวลา ดังนั้น ทางฝ่ายรัฐบาล3ป.ท่าน3ป.นะครับจะต้องเข้ามาฟังแล้วก็ต้องมาแก้ไขจริงๆแต่ท่าทีที่ผ่านมานั้นไม่มีครับ ไม่มีท่าทีในการที่จะแก้ไขปัญหาใดๆเลย มีท่าทีคือมองนักศึกษาเป็นศัตรูจะเคลื่อนล้มรัฐบาล ปากหนึ่งก็บอกว่า ไม่ทำอะไรแต่อีกส่วนหนึ่งตำรวจไปคุกคามไปจับดำเนินคดีอีกส่วนหนึ่งก็คือไปประกาศพรกฉุกเฉิน ขึ้นป่าเป็นเงื่อนไขทั้งที่โรคระบาดโควิด -19 ไม่ได้มีการระบาดประเทศไทยแต่ใช้เป็นเงื่อนไขในการที่ตัดทอนกำลังผู้ที่เห็นต่างผู้ที่คิดมาเคลื่อนไหวในการที่เรียกร้องอนาคตของตัวเอง ขอเรียนว่าการต่อสู้ของนักเรียนนิสิตนักศึกษานั้นไม่ใช่การต่อสู้ในเชิงเกลียดชังรัฐบาลเหมือนตอน 14 ตุลา 166 ตุลา 19 หรือปี 2535 แต่เป็นการต่อสู้ เพื่ออนาคตของเขาเอง เป็นการต่อสู้เพื่อปัจจุบันของนักเรียนนิสิตนักศึกษาของเขาเองที่มองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง ถ้า ท่าน พลเอกทั้ง3ท่าน3ป.ทั้ง3ท่านมีความจริงใจที่เห็นบ้านเมืองเดินต่อไปไม่ไปสู่ความตึงเครียดและนองเลือด ผมคิดว่าควรจะฟังและแก้ไข และการแก้ไขไม่ใช่ว่ามาแก้ไขแบบมีลูกเล่นติดชึ่ง มีแท็กติกเช่น อาจจะปล่อยให้การแก้ไข รัฐธรรมนูญ แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นวางโครงสร้างสสลแบบเอื้อต่อฝ่ายกุมอำนาจนั้นจะมีเสียงข้างมากในการรับเลือกตั้งเป็นสสลแล้วมากำหนดรัฐธรรมนูญแบบสืบทอดอำนาจต่อ ถ้าทำอย่างนั้นปัญหาไม่มีทางจบ เราจะมองแบบยุค 14 ตุลา 6 ตุลาไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้การตรวจสอบทางสื่อมวลชนโซเชียลข้อเท็จจริงมันตรวจสอบได้ทั้งหมด ถ้าจริงใจ ต้องทำอย่างจริงใจ กติกาที่ออกมาในการเลือกตั้งสสลต้องให้กระจายของคนทุกกลุ่มได้มีโอกาสเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริงอย่าทำผมเตือนว่าอย่าทำถ้าท่านทำไม่จบและท่านนั้นจะเป็นผู้ที่ถูกตราบาปในชีวิตท่านร่ำรวยมากแล้วมีอำนาจวาสนามากแล้วถอยเถอะครับเพื่อประเทศชาติถอยเถอะครับเพื่ออนาคตของเยาวชนนิสิตนักศึกษา นะครับที่จะต้องเติบโตและอยู่กับโลกต่อไปท่านอายุไม่มากเหลือไม่มากแล้วนะครับ ขอให้ท่านทำเพื่อประเทศไทยสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าท่านไม่ทำมันก็ช่วยไม่ได้ที่ท่านจะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่ อาจจะเป็น3ป.เหมือน3ทรราชในอดีตก็ได้ครับ
ต้องระวังคำพูดนะครับ ครับ